ครับ วันนี้เฮาจะมาแต่งค่าวก้อมต่อนะครับ ตะวาก็ได้ไปวรรคนึ่งแล้วนะครับ อันว่าค่าวจ๊อย หันก่อครับ ค่าวนี่เขียนได้สองแบบนะครับ อันว่าใจ๊ตั๋วพิเศษนะครับ หันก่อครับ อันนี้นี่เฮาเอาอันตั๋วเดียวก็ปอละ ค่าวนะครับ ค่าว เอาตั๋วไหนก็ได้นะครับ ตั๋วไหนก็ได้นะครับ อันว่าค่าวนะครับ ค่าว ค่าวจ๊อย ค่าวจ๊อยนะครับ เนี่ย ตั๋วรูปนี่ก็ค่าว ตั๋วคอควายนะครับ มา ค่าวจ๊อยนะครับ มา ทีนี้มาเถิงวรรคตี้ 2 นะครับ วรรคตี้ 2 จะต้องลงด้วยเสียงจัตวานะครับ วรรคตี้ 3 ก็เสียงสามัญนะครับ วรรคตี้ 4 ก็จบด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ มันจะขึ้นๆ ลงๆ ขึ้นๆ ลงๆ นะครับ เสียงตรีนำก่อนนะครับ หันก่อครับ อันนี้คือลักษณะค่าวของโบราณตี้เปิ้นร้อยกองร้อยกวีกั๋นไว้นะครับ มา ทีนี้เฮามาดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าเส้นปะอย่างอี้นะครับ ก็จะสัมผัสด้วยสระก็ได้นะครับ หรือจะสัมผัสด้วยเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ เป๋นเนื้อเรื่องตี้ต่อมาอันข้างหน้านี่นะครับ บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเป๋นสระก็ได้นะครับ อย่างอี้นะครับ อันว่าค่าวจ๊อย มี มีนะครับ มี มีเสียงสามัญนะครับ ใจ๊ตั๋วมะนะครับ มีนะครับ มีนะ มี หมี มี่ มี หมี มีเสียงสามัญนะ ใจ๊ตั๋วมะนะครับ มา มี มีแบบ แบบเนี่ย หันก่อฮะ สองตั๋วเนี่ยมันสัมผัสเลยนะ แบบนะครับ แบบ ตั๋วบะนี่เป๋นตั๋วอักษรกลางนะครับ แบบ โดนตั๋วบะสะกดไปกับเสียงเอกนะครับ มาเต้ากับอักษรสูงนะครับ แบบนะครับ แบบแกบนะครับ หันก่อ สองตั๋วนี่บ่สัมผัสกับจ๊อยเลยนะครับ ก็คือเป๋นเนื้อเรื่องตี้อู้กั๋นฮู้เรื่องนะครับ อันว่าค่าวจ๊อยมีแบบ หันก่อ มันต่อกั๋นนะ มีแบบ ทีนี้แถมสองตั๋วนี่ก็ ตั๋วสุดท้ายก็จะต้องลงจัตวานะครับ มีแบบมาก มาก มาก มีแบบมากนะครับ มาก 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 เสียงโทนะครับ บ่ใจ้ตั๋วมะนะครับ หันก่อครับ มาก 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 เปิ้นบอกว่า เขียนอย่างอี้นะครับ ก็ได้นะครับ อย่างอี้มาก มากนะครับ โบราณเปิ้นบอกว่า ตัดตั๋วกะนี่ออกไป ใจ๊ไม้กะแตนนะครับ ไม้กั๊กนะครับ หันก่อ ใส่ไม้กั๊ก ไม้ซัดนะครับ ก็คือไม้กั๊กนะ ทำหน้าตี้ไม้กั๊กนะครับ แบบนี้ก็อ่านว่ามากนะครับ เต้ากั๋นนะ เต้าตั๋ว เต้าตะกี้นะครับ เต้าตั๋วกะสะกดนะครับ ก็จะเขียนแบบไหนก็ต๋ามใจ๋นะครับ แต่อันนี้จะเขียนแบบ คนเฒ่าโบราณเปิ้นเขียนมานะครับ แบกมาก ทีนี้ลงเสียงจัตวานะครับ มาก หลาย หลายเสียงจัตวานะครับ หลายเสียงจัตวา ใจ๊ตั๋วละนะครับ ถ้าใจ๊ตั๋วละนะครับ มันก็เป๋นลายนะครับ หลายนะครับ หลาย หลายก็จะใจ๊ไอ้ละน้อย หรือหางละอย่างนี้ก็ต๋ามใจ๋นะครับ เพราะว่าถ้าละน้อยก็จะถูกต้องนะ ถูกต้องต๋ามกฎผสมกำในปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าโบราณเปิ้นว่าก็จะอี้ก็ได้หรอ อย่างเงี้ย เปิ้นก็เขียนอี้นะครับ หลายนะครับ ก็เปิ้นก็บอกว่ากฎโบราณของเปิ้น เปิ้นก็เอาตั๋วละอย่างนี้เขียนเป๋นตั๋วละได้ครับ อย่างเงี้ยครับ เฮาก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่นะ เอาแบบโบราณ ตี้เปิ้นก็อย่างอี้เปิ้นก็เขียนนักนะครับ หลายนะครับ เฮาก็เขียนไปนะครับ เขียนกั๋นไปนะ เพราะว่ามันเขียนได้หลายแบบนะครับ ภาษาล้านนานี่มันยังบ่มีบทสรุปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เขียนกั๋นไปนะครับ แถม 100 200 ปี๋เปิ้น ลูกหลานเปิ้นมาวิเคราะห์เรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของเปิ้น คนเดียวนิยมเขียนใด เปิ้นก็จะสร้างแบบของเปิ้นไปภายหน้านะครับ ในสมัยนี้ก่ำลังบลูมนะครับ บลูมหื้อมันจ้วยกั๋นเขียน จ้วยกั๋นอ่าน จ้วยกั๋นศึกษา เพื่อหื้อคงไว้ในภาษาล้านนาของเฮานะครับ ก็เอามาปริวรรตเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองเลยนะครับ เอาหื้อคนเอาเป๋นหลักฐานไว้นะครับ แบบตี้สองนี่หมายความว่า ยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบนะครับ หื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ ตางบน ตางบนเนี่ย แต่ละตั๋วทดแทนไปนะครับ แล้วก็เขียนประกอบกำแบบภาษาไทยอย่างเงี้ยนะครับ อันว่าข้าวจ๊อยเนี่ยนะครับ อันว่า อันเนี้ยอ่านว่าข้าวจ๊อย เห็นไหม แล้วก็นึกเสียว่านะครับ กำตี้เขียนนั้นจะต้องเป๋นกำอักษรล้านนานะครับ อักขระล้านนา มีนะครับ มี ยืมตั๋วมอม้านะครับ มาเป๋นตั๋วมะนี่นะครับ ยืมนะครับ ยืมมาเป๋นนะฮะ อันนี้ต้องอ่านว่าเป๋นตั๋วมะนะครับ ไม่ใช่มอม้านะครับ มีนะครับ ไม้กี๋นะครับ อันนี้ก็ยืมสระอีมาเป๋นไม้กี๋ มีแบบ แบบนะครับ ตั๋วบะนะครับ ยืมตั๋วบอใบไม้เปิ้นมา แบบนะครับ มากนะครับ มาก มาก หันก่อ ตั๋วกะมันมีอย่างเงี้ยได้ อันนี้ลอ ตั๋วกะมันอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ไม้ซัดนี่คือตั๋วกะนะครับ มาก หันก่อครับ มาก มาก หลายนะครับ หลาย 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 หันก่อ ก็ตั๋วหะ ตั๋วละ ตั๋วหะ ตั๋วละนะครับ ก็เป๋นตั๋วละนะครับ ไม้ก๋า ตั๋วยะนะครับ ตั๋วยะสะกด หางยะสะกดนะครับ หันก่อครับ มีแบบมากหลาย ทีนี้เฮาก็มาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามก่อยแล้วครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สามนั่นก็คือก๋านเอาภาษาไทยตังดุ้นเลยนะครับ มาเขียนนะครับ สะกดเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้ของภาษาล้านนาตางบนปู้นนะครับ คนละแนวกับแบบตี้สองนี่นะครับ ก็บางครั้งมันก็จะเหมือนกั๋นก็แล้วไปนะครับ มีแบบมากหลาย อ้าว เอาสะกดเลยนะครับ เฮาบ่ต้องไปผ่อไอ้แบบตี้สองแล้วครับ มี มีภาษาไทยมาเขียนเนี่ยนะครับ มี มีแบบ แบบ มันตรงกั๋นก็แล้วไปนะครับ มาก มาก มากก็ตรงนะครับ เอาแล้วไป หลาย หลาย หลายก็ตรงกั๋น อ๋อ มันเสียงอย่างอี้มันบ่ค่อยมีปัญหานะครับ มันจะมีปัญหาเพ่เสียงโทพิเศษเพ่นะครับ กับเสียงตี้ลดหลั่นมาจากโทพิเศษนะครับ เสียงโทปกติ อย่างพวกนี้มันจะสับสนกั๋นนะครับ กับตั๋วสะกด ตั๋วจอ ตั๋วจะ ตั๋วจ้าง ตั๋วปะ ตั๋วตะ อย่างพวกนั้นนะ มันจะสับสนกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ก้อยๆ อันไหนบ่มีปัญหา เฮาก็ยังบ่อู้เตื้อนะครับ วันนี้บ่มีปัญหาอย่างนั้นก็เอาเต้าอี้ก่อนนะครับ